เอยทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้เรามีของเล่นมาให้น้องๆด้วยล่ะค่ะ
ของเล่นอะไรเหรอเห็นเป็นรูปวงกลมวงกลมเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็เนี่ยเอยขอเรียกมันว่าพระจันทร์กระดาษแล้วกัน อยากรู้ไหมเล่นไง
อ๋อ แล้วมันยังไงสีดำไปเป็นสีขาวเรื่อยๆอ๋อนี่พระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมใช่ป่ะ
อ่า ใช่แล้ว
ครับ
ก็คือต้องมีกระดาษที่เป็นรูปพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมจะวาดเอาเองก็ได้นะ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ ในนี้มี ยี่สิบแปด
อืม
แผ่นนะคะก็ตัดเป็นแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยแหละ
แปดแผ่นครับ อันนี้เอยวาดบนคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดออกมา
ใช่แล้วก็ ตัดออกมา ก็จะได้อย่างนี้
อืมแล้วยังไงแล้วยังไงครับ
เห็นไหมคะยี่สิบแปดอัน วิธีเล่นง่ายมากเลยพี่นิก จับไว้ข้างนะ
อ่าทางซ้ายนี่ด้วยตัวนี้
อ่าแล้วก็กรีดมันแหม
อ๋อเฮ้ย
เห็นไหมเราเราก็เห็นพระจันทร์ข้างขึ้นไปถึงข้างแรมเลย
ไหนดูไหนดู ก็คืออ้าวก็คือเราเห็นพระจันทร์ที่ดำดำดำมืดมืดแบบนี้นะ
อ่า
แล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นใช่ไหม
ใช
ตอนนี้พระจันทร์จากข้างแรมก็มาข้างขึ้น
่
ข้างขึ้นนี่ก็จะเต็มดวงใช่ไหมก็จะเต็มดวงแบบนี้
อ่า ใช่แล้วค่ะ เอยเตรียมกระดาษอีกแบบหนึ่งมาให้พี่นิก
อ๋อนี่เหรออ๋อนี่เป็นกระดาษอ่อนแล้วเป็นกระดาษแข็งใช่ไหมกระดาษแข็งเนี่ยโอ้ยมันก็ฟลิปได้ง่ายกว่านะอันเนี้ยมันพลิกได้ง่ายกว่าเลยเวลาเวลาเราพลิกมันอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ก็ต้องเป็นแบบความแข็งความอ่อนก็อย่ามากไปน้อยไปเนาะกำลังดี
อืมความแข็งของกระดาษก็ดี นะเออพี่ว่าใช้ได้ใช้ได้
อ่า แล้วนี่เป็นหลักการทำแอนิเมชันง่ายๆนะ
อ๋อหรือไอ้หนังการ์ตูนที่เราเห็นใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้มือเขียนเอาแบบแบบของอะไรนะของดิสนีย์มิกกี้เมาส์อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ใช่ภาพเคลื่อนไหวอ่า อ่าใช่แล้ว
แล้วแล้วเวลาทำพวกนี้เนี่ยต้องใช้กี่วินาทีแผ่นเอ่อต่อต่อกี่แผ่นถึงจะเห็นมันเคลื่อนไหว
ในทางภาพยนตร์นี่เขาใช้ ยี่สิบห้า แผ่นต่อหนึ่งวินะคะ
อ๋อยี่สิบห้าแผ่นต่อหนึ่งวินาทีใช่ไหมอ๋อยี่สิบห้าที่เขาเรียกว่ายี่สิบห้าเฟรมต่อวินาที่
อ่า ใช แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมปากกามาให้พี่
อืม เอามาทำไมเหรอ
พี่นิกอยากวาดรูปไม่ใช่หรอ
ให้พี่วาดเหรอจริงป่ะ
ใช่ ก็น้องอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างอื่นนอกจากพระจันทร์เนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ้าวเหรออ่ะไหนลองดูซิอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วาดจากด้านหลังของกระดาษแข็งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันพลิกง่ายดี
อ่ะ โอเค โอเคค่ะ
เอาแบบไหนดีอ่ะอืมอ้าวเอ้ยห้ามมองห้ามมองหันไปหันไปหันไปโอเค
อ่ามอง มอง
โอเคโอเคเอางี้แล้วกันห้ามมองห้ามดูไม่ได้ไม่ได้อืมคราวนี้เนี่ยต้องดูรูปแรกกับรูปที่สองเนี่ยใกล้ให้ใกล้เคียงกันหน่อยหนึ่งโอเคอย่างนี้ โอ้โหนี่ตอนสมัยคนที่วาดการ์ตูนเนี่ยแสดงว่ามันก็เหนื่อยยากเหมือนกันนะเพราะมันต้องพยายามมากเลยอือหือ
เขาต้องมีความที่ละเอียดมากเลยนะ วาดทีละอันทีละอันเลยนะ
นี่ขนาดเราวาดแบบเร็วๆนะเนี่ยแล้วคนที่เขาวาดแบบใส่ detail ลงสีอีกเนี่ยคงแบบเหนื่อยน่าดูเลยเนาะต้องใช้เวลา
กว่าจะมาเป็นการ์ตูนให้เราดูนะคะ
โอเคเอาประมาณนี้ก่อนไหนดูดิไหนดูดิเดี๋ยวต้องต้องต้องตรวจผลงานนิดนึงใช่ไหม
อ่ะ โอเค
อ่ะดูนะเอาแค่เอาแค่นี้ก่อน
อ่า
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เห็นป่ะ
เดินมาจับมือกันนะ
อ่ามีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเห็นไหมมันค่อยๆขึ้นแล้วก็เดินมาจับมือกัน
อ่าค่ะ ค่อยๆขึ้นแล้วก็กำลังเหมือนมันกำลังจะลงละ
ใช่ใช่ อืมน่าสนใจมากเลยขอบคุณพี่เอ๋ยมากที่เอาเรื่องนี้นะครับมา
อ่า ใช่และยินดีค่ะ
ลองทำให้น้องๆได้ดูนะครับ
ใช่แล้ว
จริงไหมครับที่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลก้อนเป็นน้ำตาลชนิดเดียวกันครับ
ไม่จริงอ่ะมันเป็นชนิดเดียวกัน
จริงมันชนิดเดียวกัน
เอ้ยเอ้ยเอ๊ะไม่จริง
อย่าทำให้งงจริง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
จริงค่ะ
น้ำตาลก้อนรูปสี่เหลี่ยมนะครับทำมาจากน้ำตาลทรายโดยผู้ผลิตจะเติมน้ำลงในน้ำตาลซึ่งอยู่ในแม่พิมพ์รูปลูกบาศก์นะครับเมื่อน้ำตาลเริ่มจับตัวเป็นก้อนก็จะนำมาทำให้แห้งเราก็จะได้ก้อนน้ำตาลที่ทำมาจากน้ำตาลทรายมีเม็ดน้ำตาลติดกันได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีช่วยเลยครับ